ถ้าจะทำธุรกิจให้สำเร็จข้อแรกเลยก็คือรักอาชีพ คือรักในสิ่งที่เราทำหน้าที่ของอาชีพนั้นๆทำให้อนาคตเนี่ยมันดีกว่าเดิมทำให้เป็นอาชีพของคุณตลอดไป อันที่สองเลยขาดไม่ได้เลยก็คือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ที่เราต้องมีต่อผู้บริโภคต่อคู่ค้า เราต้องซื่อสัตย์กับสูตร ขาดทุนได้แต่เสียชื่อไม่ได้ อันที่3เลยก็คือเป้าหมายที่เราต้องตั้งว่าเราต้องการตั้งเป้าหมายองค์กรเราอยู่จุดไหนของตลาด อยู่จุดไหนของวงการ อยู่จุดไหนของสังคม ขบวนการพวกเนี้ย ต้องคิดให้เยอะทำให้มากแล้วไปให้ถึง อย่าลืมนะครับว่าคนเราไม่มีขีดจำกัด ที่มันจำกัดก็คือความคิด ที่มันไม่มีขีดจำกัดก็คือความพยายาม